สวัสดีฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับราชาเกลือนะ วันนี้ ก็มากับเกมคุ้นตากันนะเกม Lucky Neko นะครับ เราเคยมาเกมนี้มาแล้วมันไม่ค่อยได้เงินเลยก็เลยวันนี้มากับทุนสามหมื่นก็จะซื้อเบ็ดสองร้อยสองไม้นะฮะวันนี้ผมจะใช้ทริคที่ผมร่ำเรียนมาจากวัดเซาหลินนะฮะพระอาจารย์บอกว่าให้ปั่นไปก่อนให้มันไหลหนึ่งครั้งแล้วค่อยซื้อนะฮะถ้าเกิดจ่ายปั๊บก็ไหลซื้อเลย อ่าอันนี้ซื้อได้ พระอาจารย์บอกมานะครับ วัดเซาหลินนะฮะนี่ดูได้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับสูตรนี้เฮิบยังมีแมวเลยวะอ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วห้าหมุนแรกขอแมวเยอะๆห้าหมุนหลังขอเป็นเงินได้ปะโอ้โหแมวน้อยจังยังไงตัวเบลเลอร์เลยนะตัวเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวนะมันนับเป็นหนึ่งเหมือนกันนะอย่าไปคิดเองนะว่าตัวใหญ่มันจ่ายแพงไม่ใช่นะตัวใหญ่ได้กับกินที่นะฮะมันไม่ได้จ่ายแพงอย่างที่เราคิดนะฮะมันใหญ่กว่าตัวนะอ่านี่ไงสามพันกับสามหมุนแมวพึ่มเลยขอสักดอกนึงเนี่ยสองหมุนเนี่ยถ้ามันจ่ายอะยังไงก็ได้ว่าคุณเยอะมากเออได้อยู่แล้วนั่นแหละบอกแล้วไม่มีเจ๊งอ่าอย่างเก่งก็เจ้าแค่นั้นแหละนะลองมาทำตามดูเผื่อเผื่อมันได้อาจจะลองให้ดูทีนะเผื่อสูตรมันมั่วเผื่อให้สูตรสูตรมั่วอ่าแบบนี้แบบนี้เอาเฮียเขาไม่ได้บอกว่าสามดอกไอ้สักบอกว่าสองดอกอ่าลองดูเขาบอกมาแค่ว่าสองดอกนะฮะอ่าแบบแรกแมวมาตัวนึงก่อนเลยเอาเรื่องเอาชัยอ่ะตัวสองว่าวแบบไม่มีแมวด้วยรอบสามไม่ว่าวนะพัดเยอะพัดเยอะพัดเยอะโอเคพัดเยอะแหมแมวน้อยไปหน่อยนะคูณสิบนี่อะไรเหาะเลยอะเมื่อกี้ เดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่งตัว ห้าหมุนหลังนี่ขอเป็นเงินนะลูก โอ้ยทั้งเงินทั้งแมว ช่องสามเป็นแมวได้ปะ ช่องสามแมวมานี่รู้เหลืองเลยนะบอกเลย อ่าพอแล้วลูกเอาจ่ายมาสักดอกหนึ่งอะ มันเป็นสักดอกเถอะ ดอกเดียวจบ โอ้ยมันมันไม่เสียว่าดอกเนี้ย สิบช่องแรก เพื่อความไปต่อสวย ช่องสองเป็นข้าวหอสลาย ซ่า เนี่ยฮะไม่เจ็บนะเนี่ยไม่เจ็บนะเต็มที่ก็เจ้า ผมบอกแล้ว สูตรนี้ไม่เจ็บ นะให้มันไหลไปก่อนก็คือว่าไอ้ทรงมันดีๆหน่อยไงให้มันได้ไหลแล้วเราค่อยซื้อ เป็ดเท่าไหร่ก็ได้เป็นบาทสองบาทได้หมด อ่า นี่ไง ไหลปั๊บซื้อเลยนะฮะสองสามทีซื้อไปเลยอุ้ยห้าตัวด้วย นะซื้อย้ำไปเลยให้ดูให้ดูกันว่า สูตรนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้ไม่ได้ก็ ดูเป็นอุทาหรณ์ โอเคมาที่สองตัวก็แจ๋วอยู่ แจ๋วดีสวยสามเปิดแรกแมวมา หกตัว เจ็ดตัวแล้ว อืม เก้าตัวหมื่นสองนั่นไง ผมบอกแล้วสูตรนี้มันได้ผลจริงว่ะ อืม แจ็คเจ ถุยปิดปากฮะเล่นไพ่บ่อย เอาอย่าบอกนะลูก อย่าให้ป้าขายหน้าไอ้หนูนั่นแหละถูกต้อง นี่ไง นี่ไงผมบอกแล้ว นะฮะ สูตรการปั่นนี่ต้องอย่างนี้ จะซื้อทั้งทีเนี่ยมันมีแท็กติก เฮ้ย ไอ้ช่องสองเป็นสลายนี่หวานเจี๊ยบไปนะ โอ้ย นี่มาเยอะไปไหนวะแมวเนี่ย นะฮะ อ่าเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อผมลองซื้อแบบน้อยๆให้ดู ดูนะ ดูนะร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมซื้อดู ไหลปั๊บซื้อเลยเหมือนเดิม เอ้ยอย่าบอกมึงเข้าไปเป็นสองบาท ไม่นะอย่านะเออ เสียดวงหมด เออ เคอะไรหน่อยดิจะซื้อโห เราจะไม่ไหลหน่อยเหรอวะเฮ้ย เออแค่นั้นแหละจะซื้อโธ่ พ่อ อ่ะลองซื้อแบบน้อยดูร้อยห้าสิบบาท นี่ไง มาแล้วหนึ่งดอก นี่เราคูณเยอะเลยมาอย่างงี้นี่แจ๋วเลยนะ อ่า K ช่องสองช่องสี่ K มาลูก ลูกป้าไอ้หนูโอ้โห เป็น K หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย ไม่หนึ่งตัว อ้าว เป็น K ไหมไอ้หนู ว้ายเป็นกอง อ่า ใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ทุนคืนละ เหลือห้าหมุน อือหือ แม่มันพาเลทเลยไอ้ซาด เฮ้ย เออนอนดีวะผมบอกแล้วมันไม่ขาดทุนหรอกเต็มที่ก็เจ้า นะฮะทีนี้เพื่อนสามารถเอาไปใช้ได้นะ เป็นไงผมบอกแล้วไม่เจ้า ไอ้ไม่ไม่มีเจ๊งอ่ะอย่างเก่งก็เจ้า ก็ ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้มาเจอกันอีกนะเผื่อมี เทคนิคอะไรใหม่ๆก็เอามาแชร์กันนะครับผมนะใครมีวิธีการเล่นอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับหรือว่าอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอเข้ามาแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ